เผยข้อมูล Infinix Zero Ultra ห้าG เตรียมจัดเต็มมีชาร์จไว หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ พร้อมกล้อง สองร้อย ล้านพิกเซล ใช้ชิป Dimensity เก้าสองศูนย์ อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลว่าทาง Infinix เตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ ที่มีระบบชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ โดยใช้ชื่อรุ่นว่า Infinix Zero Ultra ห้าG ล่าสุดก็ได้มีสเปคของสมาร์ทโฟนรุ่นที่ว่านี้ เผยออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ ตามรายงานล่าสุดระบุว่า Infinix Zero Ultra ห้าG จะมีระบบชาร์จเร็วแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ Thunder Charge Technology ที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ขนาด สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์จาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาเพียงแค่ สี่ นาทีเท่านั้นครับ มีหน้าจอแสดงผลเป็นแบบ AMOLED ขอบโค้งขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ที่มีระบบสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอ ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity เก้าสองศูนย์ ให้แรมขนาดสูงสุด สิบสอง กิก ส่วนรอมให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด สองร้อย ล้านพิกเซล กล้อง Portrait สำหรับถ่ายภาพบุคคล และกล้องเสริมสำหรับช่วยการถ่ายภาพ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์คาดว่า Infinix Zero Ultra ห้าG จะมีราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน รูปี ถึง สามหมื่น รูปี หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทครับ แต่ข้อมูลที่เผยมาทั้งหมดนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ